มาโชว์คลิป
นี่ครับ เติมหน้าเติมตาไปให้เรียบร้อยนะครับ
ลายเส้น จินตนาการ
อ่ะ
เอกลักษณ์เฉพาะตัว กลายเป็นรูปวาดที่บอกเล่าเรื่องราวที่ลงตัว Fatlipz นักวาดการ์ตูนขวัญใจวัยรุ่น
อ่ะเริ่มลงเงาครับผมเริ่มลงเงาด้วยสีน้ำเงินนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเบน Benjarong Fatlipz Pisuthnoraseth นะครับ หรือที่รู้จักกันใน YouTube ว่า Fatlipz ครับผม ปัจจุบันผมเป็นที่ปรึกษาฝ่ายศิลปกรรมของบริษัท The Ska Film ครับ หรือที่รู้จักกันใน YouTube ว่า Bie The Ska ครับผม ทำไมถึงชอบวาดรูปเหรอครับ ก็การวาดรูปครับเป็นเป็นสิ่งที่ผมรักครับผม ก็คือเราวาดรูปแล้วเรารู้สึกว่าเรามีสมาธิกับสิ่งสิ่งนั้น มันเหมือนกับว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักครับ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการวาดรูปก็คือ มันทำให้ ผมพบเจอผู้คนครับ เป็นการเริ่มต้นไปเจอผู้คนอีกมากมายทำให้เปิดโอกาสในการทำงานหลาย ๆ อย่างครับผม Inspiration นะครับมันมันช่วยทำให้ทุก ๆ อย่างดีขึ้น เหมือนกับเวลาเราเล่นเกม The Sims อะถ้าเกิดเรา เราไป research ข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่มา เราจะได้ inspiration มา แล้วเวลาเราเก็บเลเวลหรือเก็บอะไรอย่างเงี้ย เราจะสามารถทำมันได้ดีมากขึ้น ก็คือ inspiration ทำทุกอย่างให้ดีมากขึ้นได้ครับ ถ้าถามว่าคลิปไหนนะครับ ก็มันมันจะมีสาม สามกลุ่มคนดูครับผม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่ search ใน YouTube ว่าสอนวาดรูป เขาก็จะมาเจอผมเลยว่าเป็นเออคนนี้สอนวาดรูปนะ production อะไรอย่างนี้นะ ก็คือดูแล้วแบบสนุกง่ายสบาย ส่วนกลุ่มที่ สอง ก็เป็นกลุ่มที่ตามมาจาก Facebook ครับ เพราะว่าคนเข้ามาใน Facebook ก็จะเห็นเฮ้ยทำไม follow เยอะจังทำอะไรเหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอเขาเห็นผมแชร์คลิปก็กดเข้ามาดู ส่วนกลุ่มที่ สาม ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบเอาคลิปผมไปแกล้งไปทำตัดต่อหรือไม่ก็เป็นคลิปที่ผมแบบไปปาร์ตี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตามเข้ามาดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแบบผมทำหลายอย่างที่ไม่ใช่วาดรูปด้วยครับ การวางแผนเป้าหมายสู่ความสำเร็จนะครับ ก็คือ ผมต้องขอบคุณพี่ Bie The Ska มากครับ ที่คอยวางแผนให้ผมนะครับ ก็คือการทำให้ผมเนี่ยรู้จักรู้จักการแบ่งเวลาการทำให้ คุณภาพของงานยังคงที่นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปไปนานเนี่ย goal หนึ่งผมก็สำเร็จแล้ว คือผมกลับมาทำได้แป๊บหนึ่ง goal หนึ่งก็คือหนึ่งแสน subscribe ก็คือได้โล่เงินของ YouTube แล้ว อันนี้คือแป๊บเดียวก็สำเร็จแล้ว ก็คือง่ายๆครับ เราแค่รักษามาตรฐานของงานไว้ ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองครับผม ถ้าท้อครับเราก็สำหรับผมเนี่ยผมมีวิธีการแก้ที่ค่อนข้างจะแบบผู้ใหญ่นิดนึงก็คือแบบไปฟังธรรมะบ้างครับ คือฟังแบบฟังจากวิทยุอะครับ ไม่ต้องไปฟังถึงวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หาคลิปที่แบบสร้างแรงบันดาลใจอะครับ แบบคลิปที่แบบคนช่วยพูดเรื่องแรงบันดาลใจต่างๆ ดู แค่นี้ครับเราก็แบบเออมีพลังขึ้นมาแล้ว
ภาพหนึ่งภาพเนี่ยนะคะ สามารถบอกได้หลายอารมณ์หลายความรู้สึกเลยค่ะ แล้วก็กว่าจะออกมาเป็นภาพหนึ่งภาพนี่นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย ก็ต้องอาศัยหลาย ๆ องค์ประกอบนะคะ แล้วก็ต้องมีการฝึกฝนค่ะ เหมือนกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้เนี่ยนะคะ เขาก็ฝึกวาดวาดเขียนเขียนเนี่ยนะคะ มาตั้งแต่เด็กเลย Fatlipz Draw Time นั่นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะฝนก็อยู่กับน้องเบน Fatlipz ค่ะ สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะสบายดีป่ะเอ่ย
สวัสดีครับ สบายดีครับผม
เจอกันอีกแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเข้าไปอีก แต่ว่าต้องถามก่อนว่า skill การวาดรูปเป็นยังไงบ้าง พัฒนาขึ้นบ้างไหม
ก็ถ้านับจากตอนที่มาออกคลิปครั้งแรกอะครับก็ตอนนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นไคโลเรนแหละครับ
ค่ะ โอ้
จน จนตอนนี้ก็ จะเรียกได้ว่าเป็นดาร์ธเวเดอร์ได้ได้แล้วก็ได้ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ แสดงว่าเทพมากตอนนี้
ก็เหมือน ครับ เหมือนกับว่าคือพอเราโตขึ้นนะครับเหมือนกับ
ค่ะ
มันมีการวางแผนในการทำงานมากขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเข้าสู่วัยทำงานแล้วครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยมีผลงานสร้างชื่อใหม่ ๆ บ้างไหมคะตอนนี้
ก็ที่ผ่านมาครับคืออันนี้ก็คือไม่ได้ตั้งใจ ว่ามันจะเป็นผลงานสร้างชื่ออะไรหรอกครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ว่ามีมีแฟนคลับอะครับมามาทักว่า
อืม
เอองานพี่เบนโดนขโมยนะ
อ๋อ
ก็เลยเข้าไปเช็คดูสรุปว่าเป็นเป็นฝรั่งชาวรัสเซีย
ค่ะ อ๋อ
ก็ขโมยงานไปประกวดออกแบบ เป็นไปประกวดของเกม Dota สองนะครับ
ไปเราเราขโมยยังไงคะหมายถึงว่าเอารูปที่เราวาดเนี้ยเหรอคะ
ครับ เอารูปที่ผมวาดที่โพสต์ในเน็ตนะครับไปไปประกวดเป็นลายเสื้อ
อ๋อ อ๋อ
ครับผมผมก็เลยส่งเรื่องไปที่กองประกวดว่าแบบอันนี้เป็นคลิปผมนะเป็นลายผมนะ
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม ผมก็เลยเออโอเคงั้นผมลงประกวดเลยแล้วกันจะได้จะได้เออล็อกไปเลยไม่ให้ใครเอางานผมไปประกวด
จะ จะได้รู้กันไปเลยค่ะ
ครับแล้วพอประกวดไปประกวดมามันมีคนโหวตให้เยอะครับกลายเป็นโอ้ผลโหวตที่หนึ่ง
เหรอโอ
ไปเลยก็คือแข่งกับ้ดีไซเนอร์ทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะโอ้ยแล้ว
ดีไซเนอร์ที่เป็น fanboy เกมเนี้ยทั่วโลก
เจ๋งมาก เป็นยังไงบ้างเราเราก็แสดงว่าเราได้ที่หนึ่งมา
ครับก็คือคือมันเหมือนกับว่าเราได้รับคัดเลือกเลยครับได้รับคัดเลือกให้ลายเสื้อเราไปขายที่อเมริกา
ค่ะ โหเป็นยังไงบ้างความรู้สึกแบบอุ้ยชนะโหวตแล้วก็ได้
คือครับ
ลายเส้นเราเนี่ยไอ้การ์ตูนที่เราวาดเนี่ยได้แบบไปขายเป็นลายเสื้อเลยอะค่ะ
ก็คือผมประกวดวาดรูปในไทยอ่ะไม่เคยชนะสักที่หนึ่งเลย
อืม อ๋อ
ครับพอไปลงเวทีโลกแล้วผมก็ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ชนะเฉยเลย
แล้วแบบ ครับก็มีแบบฝรั่งเขาก็ติดต่อมาแบบเออทำไอ้นี่ให้หน่อยทำไอ้นั่นให้หน่อยแบบเออนายออกแบบเพิ่มให้หน่อยนะอย่างเงี้ยอยากได้ไปขายเพิ่มอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ โอ้เจ๋งมากทีนี้ก็เลยแบบมีงานออกแบบอะไรนี้มาเรื่อยๆเลยป่ะคะโอ้ยสุดยอดเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นการต่อยอดคือการทำคลิปลง
ครับ ใช่ครับผม
channel อะไรเงี้ยมันก็ มีประโยชน์กับเราเหมือนกันจากการที่เราทำเล่นๆก็ต่อยอดไปเป็นอาชีพได้เนาะแล้วจากวันนู้นเลยที่เราคุยกันก็หลายปีแล้วเนาะสักสองปีได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
จนมาถึงวันนี้เนี่ย Channel Fatlipz เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างไหมเอ่ย
คือตอนที่มาออกครั้งแรกครับคือทาง
ค่ะ
channel ผมก็แบบเป็นเหมือนกับ แค่รายการสอนวาดรูปธรรมดาครับ
อืมค่ะ
พอพอผ่านไปสักพักหนึ่งผมก็แบบนึกสนุก เวลาแบบไปปาร์ตี้อะไรกับเพื่อนๆ
อืม
ก็
ค่ะ
อัดคลิปลง channel ตัวเองแบบเป็นเหมือนเป็น vlog อะครับเป็นเป็นบล็อกของผมเอง
อืม ค่ะ
ก็คือแบบมันก็มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยทำรายการแบบเราก็ไป co-op กับเน็ตไอดอลคนอื่นด้วย
อ๋อ
ให้แบบอืมแชร์ fanbase กันตามที่แบบ YouTube เขาอยากให้เราทำนะครับ
อ๋อ ทีนี้ก็เลยแบบเราก็ขยายแฟนไปเรื่อยๆฐานแฟนคลับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ก็มีคนแบบรู้จักเรามากขึ้น
ใช่ครับ ครับ
มีรายการเพิ่มขึ้น
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Fatlipz Draw Time อยู่กับผมกับ Bie The Ska ครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก Fatlipz ที่จะมาวาดรูปผมครับ ผมก็ขอเอารูปแบบหล่อๆเหมือนตัวจริงครับ <laughs> เอาเอาหล่อแบบเทพบุตรเลยแล้วกันครับ ซึ่งจะเป็นยังไง ลองไปดูครับผม
พี่บี้เนี่ยโครงหน้าก็จะจะผมไม่ไม่รู้จะพูดยังไง จะบอกเหลี่ยมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเหลี่ยมนะครับ ทรงผมพี่บี้ก็จะเป็นทรงงูจงอางนะครับ แค่เรามี character ของตัวเอง มีตัวของเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันก็ดูดีแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องหล่อนะ คือมันคือโดยรวมครับ โดยรวมของ character ครับถ้า character เราเด่นเราเป็นตัวของตัวเองครับ ยังไงมันก็เท่นะครับ ครับ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายครับเซ็นลายเซ็นนะครับนะ พี่ Bie The Ska นั่นเอง
เราถามเรื่องของการวาดรูปหน่อย มีแบบเคยหมดไฟบ้างไหมแบบโอ๊ยไม่รู้จะวาดอะไรแรงบัลดาลใจมันหาไม่เจอเลยอะไรแบบเนี้ย
ก็เคยครับผม
อืมแล้วทำยังไงอะคะ
คือ การที่เราแบบวาดไม่ออกอะครับ อาการวาดไม่ออกก็คือวิธีแก้เบื้องต้นครับ
อืม
ก็คืออันดับแรกเลยเราเปลี่ยนที่วาด
อืม
เราไปหา workspace สวยๆ
ค่ะ อืม
หาที่ที่มันมีสีเขียวๆเยอะๆครับ ต้นไม้เยอะๆ
อ๋อจริงเหรอช่วยได้เหรอคะ
อ่า ครับ แล้วก็แบบหาร้านกาแฟสวยๆไงครับ
โอ้
ลองไปนั่งวาดดู มันจะได้เจอผู้คนเยอะแยะ
อืม
เราจะได้ไอเดียจากลูกค้าแต่ละคนที่แบบเข้ามาวาด
ค่ะ
คือเขาไม่ต้องมาคุยกับเราหรอก เราแค่มองเขาเฮ้ย เราอยากวาดพี่คนนี้ว่าแต่งตัวเท่ดี
อ๋อแบบบางทีมันตันๆคิดไม่ออกก็ไป
อารมณ์เนี้ย ใช่ครับ
นั่งที่แบบชิลๆก็ได้อะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนถ้ายังยังไม่ออกอีกอ่ะ
อืม
ก็หยุดวาดแล้วไปเที่ยวเลย
ก็คือมันไม่น่าจะมาแล้วแหละวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเราละ
ไม่มาแล้ว ครับ
ก็ลองพักไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยอาจจะเจอแบบ inspiration ระหว่างทางที่เราไปเที่ยวก็ได้
ใช่ครับผม
สำหรับคนที่แบบวาดไม่เป็นเนี่ยจะต้องมองว่าแบบการวาดรูป มันยากคืออย่างฝนเนี่ยวาดรูปไม่เป็นก็คิดว่ามันยากมาก แต่ว่าในมุมมองของน้องเบนเองเนี่ยคิดว่าแบบเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่วาดรูปไม่เป็นแล้วมองว่ามันยาก
ครับ คือคือมุมมองเบนครับ ทุกสิ่งทุกสิ่งบนโลกเนี้ยยากหมดนะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าเราเราชอบหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อ่ะชอบเราชอบแล้ว แล้วเราอยากทำมันได้ไหม
อืม อ๋อ
ครับมันมีแค่นั้นนะครับ ถ้าเราอยากทำได้เราก็แค่ฝึกฝน
ค่ะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการฝึกฝนครับผม
หรออย่างพี่วาดไม่เป็นถ้าหัดถ้าฝึกอะไรเงี้ยก็น่าจะวาดได้อะค่ะ
ได้ครับพี่ฝนมันเป็นเรื่องของกฎหมื่นชั่วโมง ไม่ว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ครบหมื่นชั่วโมงเราก็จะทำสิ่งนั้นได้อย่างชำนาญ
หมื่นชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ
ตายแล้วเราเราถ้าสมมติว่าฝนอยากจะวาดรูปเป็นละจะเริ่มต้นวาดยังไงดีสำหรับคนที่วาดไม่เป็นเลย
ก็เริ่มต้นครับก็ วอร์มมือครับ ลากเส้นตรง เส้นตรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม วงกลม
เป็น basic พวกเลขาคณิตเนี่ยนะคะ
ใช่ เหมือนจะเหมือนจะง่าย แต่ไม่ง่ายเลย
เออ อ้าว
ยากมาก
เหมือนเหมือนโดนขู่ยังไงไม่รู้
การการจะวาดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมตรงเป๊ะทุกเส้นนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อ๋อ อ๋อ
ครับ มันมีหลักการวาดเยอะแยะมากมายแล้วพอเราวาดได้ปุ๊บ
อืม
เราก็แค่เอาไปเติมเงา เติมมิติ เติมอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็จะต่อยอดไปได้เองครับ
อืม ค่ะ
ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนการวาดวงกลมนะครับ เป็นการวาดวงกลม คือฟังดูมันก็เหมือนจะง่ายนะ จริงก็ ยากนะครับ <laughs> การวาดวงกลมนะครับ อันนี้เป็นวิธีวาดแบบ แบบไม่ไม่ร่างอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรช่วยเลยนะครับ นี่นะครับ เทคนิคการวาดแบบนี้ก็คือวาดไปเรื่อยๆครับ หลายๆเส้นนะครับ ทับเส้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นการวาดวงกลมนะครับ ที่จะต้องตีเส้นก่อนนะครับ แค่เราทำเป็นเส้นกากบาทเงี้ย ทีนี้ครับก็จะวาดเป็นสี่เหลี่ยมครับ อ่ะวิธีวาดก็คือวาดสี่เหลี่ยมอีกอีกชิ้นหนึ่งครับ เข้าไปข้างในนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเป็นวิธีที่วาดวงกลมได้ ง่ายที่สุดนะครับ
แล้วมือใหม่นี่จะต้องมีกฎอะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะ
สำหรับมือใหม่ครับ คือคือหลายเด็กหลายคนที่ชอบวาดรูปครับ
อืม
มันเริ่มต้นมาจากดูการ์ตูน
ค่ะ อ๋อ
ดูการ์ตูนที่เราชอบ
ค่ะ
พอเราดูการ์ตูนปุ๊บเราอยากวาดได้ เราไปวาดตาม
อืม
วาดตามมากๆ จนขาดความเป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ
อย่างเช่นเด็กที่ดูคลิปผมอย่างเงี้ย ก็จะวาดตามผม วาดตามมากจนแบบผมผมหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ
อืม ลายเส้นอะไรอย่างนี้ก็จะเหมือนกันอืม
อืมการลงสีจะเหมือนกันเหมือนกันจนแบบมันไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ก็คือ
ค่ะ
อยากแนะนำว่าอย่าตามไอดอลตัวเองมาก
อืม
คือให้เราวาดแบบสบายๆ อย่าเกร็งมือ อย่าอะไร อย่าอะไรเลยอ่ะ อย่าเกร็ง
ให้มันออกมาจากตามความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ปล่อย ใช่ครับคือถ้าเราเกร็งมือภาพมันจะออกมาแข็ง ดูไม่มีชีวิต
โอ
อื้ม
อันนี้เป็นเทคนิคด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับผม
ต้องวาดแบบปล่อยปล่อยไปตามอารมณ์ไปตาม feel เราแล้วภาพมันจะเหมือนแบบมีชีวิตมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคิดว่าการวาดรูปเนี่ยค่ะ ส่วนไหนยากที่สุด
มือ มือครับยากที่สุด
อืมค่ะ
เพราะมันประกอบด้วยหนึ่งวงกลม แล้วก็ทรงกระบอกสิบสี่ชิ้น
อืม
คือถ้าเกิดเราวางผิด วางผิดจุดอะ
ค่ะ
ก็คือจบเลย
อ๋อ
วางผิดจุดก็คือพังเลยครับ
วิธีการวาดตัวนะครับก็จะดูท่าให้เราคิดท่าต่างๆขึ้นมาครับ ทีนี้เราก็จินตนาการว่ามันเป็นเป็นของเล่นนะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อต่อต่างๆมากมาย นะครับ มีสามท่อน ตรงนี้ก็เป็นกางเกงใน แล้วก็มีข้อต่อเป็นขาลงมา ครับ พยายามอย่าไปวาดท่ายืนตรงมากๆครับ ถ้ายืนตรงมากๆเดี๋ยวจะวาดไม่เก่ง แล้วก็เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครเขาจ้างเราให้วาดแบบยืนตรงหรอกครับ มันจะต้องมีท่าทางอย่างงู้นอย่างนี้ ขาก็เนี่ยครับ เวลาเราเดินก็อย่างเงี้ย อันนี้อันนี้เดินก้าวยาวนะครับ ถ้าเกิดขาซ้ายไปข้างหน้านะครับ มันก็จะแขนมันก็จะไปข้างหลัง แขนซ้ายก็จะไปข้างหลัง นะครับ คงไม่มีใครมันเดินขากับแขนไปพร้อมกันหรอกครับ มันจะฮามากๆ
นักวาด ที่ดีกับนักวาดที่เก่ง มีความแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างครับ นักวาดที่ดีก็คือพวกเด็กหน้าห้อง
อืม อืม
ที่แบบ drawing ได้ร้อยคะแนน drawing ได้แปดสิบถึงร้อยคะแนน
อ
พวกืนี้คือแบบ
ม
เออ คุณวาดดีนะ วาดถูกทุกอย่างถูกหมด
ค่ะ
แต่นักวาดที่เก่งอ่ะ
อืม
นอกจากมันวาดดีด้วย มันยังจะเอาไอเทคนิคต่างๆ แสงสีเงาเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถลงให้แบบเป็นสไตล์มันเองได้
อืม อ๋อ
พวกนี้คือจะเป็นคนที่แบบวาดเก่ง คือต้องยอมรับเขาจริงๆ
คือถ้าวาดที่นักวาดที่ดีอาจจะแบบว่า ทำตามกฎทำตามตำราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะได้แบบเป๊ะๆแต่ว่าคนที่เก่งเขาอาจจะ
ครับ
adapt เอานู่นเอานี่เอาเทคนิคมาใส่ในรูปของเขา
ใช่ คือรู้จัก รู้จักใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ ก็จะออกงานก็จะออกมาดีแล้วแบบเป็นเอกลักษณ์มา
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างน้องเบนนะคะ เวลาเราวาดรูปแบบเนี้ยใช่ไหมคะ ได้พัฒนาการวาดรูปเนี่ยต่อไปทำอะไรอย่างอื่นบ้างเอ่ย
ก็ง่ายๆเลยก็คือเสื้อครับ คือเราสกรีนใช่ครับเอาลายที่วาดมาสกรีนใส่เสื้อ
ตัวนี้เลยเหรอ โอ้
แล้วก็วางขาย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
โอ้ก็เป็นรายได้
ใช่ก็เป็นรายได้เสริมมา
อืม
มาแบบกินขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหเจ๋ง แล้วอย่างนี้เราก็มีออกแบบอะไรมาเรื่อย
ใช่ครับแบบแบบคนมาจ้างเราออกแบบโลโก้ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับทำไปด้วยครับ
ๆอืม อ๋อ อ่ะ โอเค น่าสนใจมากๆเลย ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เบรกแป๊บหนึ่งดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะคะ ถึงคลิป ที่แบบเป็นกระแสนะคะ
ครับ
สร้างชื่อให้กับน้องเบนด้วย ส่วนตอนนี้พักสักครู่ค่ะ ต่อดีกว่าค่ะ Channel Fatlipz เป็นยังไงบ้าง ยอดวิวเนี่ยเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ก็ต้องบอกก่อนครับ ปี สองพันสิบห้า เนี่ย คือ Fatlipz เนี่ยแทบจะหายไปจากวงการ YouTube เลย
อ๋อ ไปไหนอ่ะ
ก็คือ ไปไปเดินตามฝันครับหาแรงบันดาลใจ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> พอดีแบบไม่มีแรงบันดาลใจทำคลิปครับผม
ค่ะ
ก็คือปีที่แล้วผมออกคลิปมาทั้งปี ยี่สิบ คลิป เราควรจะออกคลิปทุกๆหนึ่งอาทิตย์
อืม
ครับ แต่ว่าปีที่แล้วผมออกไปแค่ ยี่สิบ คลิป
ค่ะ
มันน้อยมาก พอกลับมาทำคลิปครับ ก็
ค่ะ
ได้ mentor ดี ก็คือพี่บี The Ska เป็น
อืม โอ
เป็น mentor ให้
้ อุ๊ยพี่บี้นี่เป็น mentor ให้กับหลายคนมากเลยอ่ะ
ถามว่าตอนนี้ channel เป็นไงก็คือกลับ ก็ถือว่ากลับมาครับ กลับมาแล้ว
อืมค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ก็คือ ใช่ ยอดวิวก็แบบหลักประมาณ สามสี่ หมื่น แล้วก็บางคลิปดีๆก็เป็นแสนอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้แล้ว subscribe ล่ะคะจำได้ไหมเอ่ย
ก็เพิ่งเพิ่งเข้าหนึ่งแสนกับอีกสองพัน
โอ้ย แตะแสนแล้วด้วยอ่ะ
ครับ
เจ๋งมาก
เพราะว่ามาครั้งที่แล้ว แปดพัน
ดีใจไหมคะ
ครับ
ดีใจไหมคะ
มาครับ
อ๋อ แล้วมีคลิปไหนที่แบบว่าอยากจะให้แฟนๆเนี่ยได้ดูเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
ก็คงเป็นคลิปของ สบิงครับ ที่ผมเอาสบิงมาวาด เอาสบิงมาเป็นแบบแล้ววาดวาดตาม
อืม
ก็คือคลิปนี้ผมผมมองว่ามันเป็นคลิปที่แบบ
อืม
เฮ้ยเราดูแล้วเราสนุกไปกับการวาดรูปนะ
อืม ค่ะ
คือแนะนำให้ดูใน Fanpage นะครับ ใน Fanpage จะไม่มีเสียงพากย์อะไรเลย จะเป็นคลิปแบบวาด
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ จะเป็นยังไงนะคะฝนว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Fatlipz Draw Time นั่นเองค่ะ และในวันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้รู้จักแป้งนะคะ แป้งก็ทำ channel YouTube ค่ะ เกี่ยวกับการ cast เกมนั่นเอง ก็จะมีเกมสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ Fatlipz เนี่ยจะมาวาดรูปแป้งค่ะ ซึ่งแป้งเนี่ยก็อยากให้แบบว่ารูปมันออกมาเป็นแนวเกมเมอร์นิดนึงนะคะ ยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ก็ขอบคุณแป้งมากนะครับ ที่มาเปิดคลิปให้กับ Fatlipz Draw Time ของเรานะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็เบนก็จะวาดแป้งนะครับ ตามระเบียบนะครับ ก็คือคือรายการ Fatlipz Draw Time แบบนี้มีแขกรับเชิญนะครับนะก็มีเรื่อยๆนะครับ มีแขกรับเชิญมาให้เราวาดเล่นนะครับ การใช้กระดาษรองมือก็ใช้ได้ทุกทุกเกือบทุกงานนะครับเวลาเรา drawing เราอะไรก็เราก็ควรใช้กระดาษรองมือนะเพื่อป้องกันไม่ให้งานมันเลอะนะครับ ใครที่บอกว่า เออ พี่เบนไม่เห็นขึ้นโครงเลยอะไรเลย ก็จริงๆมุมนี้วาดบ่อยนะครับแต่โครงก็ขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่ได้ขึ้นละเอียดเหมือนตอนฝึกใหม่ๆนะครับ ก็นะ คนเราวาดไปมันก็ต้องมีพัฒนาบ้างนะครับ การตัดเส้นที่ผมทำเนี่ยผมจะตัดเส้นรอบนอกก่อนนะครับ แต่บางคนจะมีเทคนิคในการตัดก็คือตัดตรงตรงดวงตาก่อน เพราะเขาเชื่อว่าดวงตาเนี่ยเป็นเป็นจุดที่บอกอารมณ์ของภาพนะครับ จุดที่บอกอารมณ์ของภาพ ก็ได้ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ถนัดตัดดวงตาก่อน ผมเน้นผมเน้นตัดรอบนอกแล้วตีเข้ามาข้างในนะครับ แต่ก็วันหนึ่งวัน <laughs> วันหนึ่งก็จะลองลองลองตัดตรงดวงตาดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือโชคดีครับที่แป้งเป็นคนผมยาวนะครับ ก็ทำให้คนวาดนะครับ สบายขึ้นนะครับ สามารถเอาผมมาปิดตรงนู้นตรงนี้ได้ แต่กับกับนักวาดคนอื่นก็จะนักวาดแบบมือใหม่ก็จะแบบเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะ <laughs> คือที่ต้องเอาผมมาปิด เพราะบางคนเขาไม่ถนัดวาดผมไง ใช่ป่ะ นี่ก็ใส่เอฟเฟกต์ครับ ใส่เอฟเฟกต์ให้ให้แป้งหน่อยครับนะเป็นเอฟเฟกต์ไฟ จริงๆเอฟเฟกต์นี่คือผมเรียกเอฟเฟกต์ขี้เกียจนะครับ ก็ขี้เกียจวาดอย่างอื่นเพิ่มก็ใส่เอฟเฟกต์ไปนะครับ ใส่เอฟเฟกต์ไปนิดนึง มันเป็นเทคนิคของ graphic designer ครับ การใส่เอฟเฟกต์ให้ดูรกๆไว้นะครับ ก็จะได้จะได้งานมันจะได้ดูดูดูครบองค์ประกอบนะครับ <laughs> ข้อดีของสีไม้คือมันแทรกสีได้นะครับ อันนี้ลงเลือดฝาดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เรียกเลือดฝาดไปก่อน นี่ครับ อ่า นี่ครับ ดูงานแบบสไลด์นะครับ นี่ สวยไหมงอชอบครับ ติดใจสีไม้ครับ รอบหน้ามีอีกแน่นอน คลิปหน้าก็สีไม้อย่างนี้อีกครับ แต่แขกรับเชิญจะเป็นใครก็รอดูนะครับ
โอ้น้องแป้งซีบิงนั่นเอง เป็นมายังไงคะทำไมถึงได้ไปวาดเขาได้
ก็คือมันมีครั้งหนึ่งครับที่ทาง YouTube เนี่ยเขาเรียกประชุม
ค่ะ
เรียกว่าประชุมลับนะประชุมลับ
อ๋อ
creator
โอ้โฮ
เขามองว่าเฮ้ย Fatlipz มันมันมีอนาคตนะ เอามันมาประชุมหน่อยดีกว่า พอเข้าไปปุ๊บเขาก็บอก
ค่ะ
นี่น้องเบนนี่เราจะต้องมา วาดเราน้องเบนต้องอัพคลิปบ่อยๆนะน้องเบนจะต้องแจ้งผู้ชมนะว่าน้องเบนจะอัพคลิปวันไหนบ้างเหมือนที่พี่บี้แนะนำเป๊ะทุกอย่าง <laughs> ใช่
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือทุกอย่างเป๊ะหมด
อืม
แล้วเขาก็อันเนี้ยสำคัญเลยเขาบอกว่าน้องเบนต้องหัดแชร์ fanbase
อืม
คือ ไปเอาใครก็ได้ที่ดังๆมาวาด
อ๋อก็คือเหมือนแบบว่าไปหาเน็ตไอดอลอะไรอย่างงี้มาด้วยมาช่วยกันแชร์อ๋อ
ใช่ครับ อืมใครก็ได้ที่แบบเออเราคิดว่าเอ้ยเราแชร์ fanbase กันได้นะ
ค่ะ
ผมก็มองว่าเออสบิงเนี่ยแป้งเนี่ยคืออยู่อยู่ใน ในในข่ายพอดีในแฟนคลับฐานแบบคล้ายๆกันก็เลยแบบอืมแป้ง
อืม อืม
ยืมหน่อย ยืมเป็นแบบหน่อย
<laughs> อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับ
เฮ้ยผมว่าดีมากเลยนะคลิปเนี้ยกลายเป็นแบบปีนี้เป็นคลิปที่แบบเออเป็นคลิปที่ขึ้นแสนได้เร็วมาก
อืม โอ้โห
แตะแสนแสนวิวได้เร็วมาก
อืมสุดยอดมากๆค่ะสำหรับคนที่อยากจะเป็นนักวาดรูปจะแบบ
อืม ครับ
เป็นนักวาดที่ดีหรือว่าไปให้ถึงฝันเนี่ยควรที่จะต้องทำยังไงอะคะ
คือต้องทำทำตัวเองให้แบบ
อืม
ให้โง่อยู่ตลอด
อืม
คืออย่าคิดว่าเก่งแล้ว
อืม
คือยิ่งเราคิดว่าเราเก่งแล้วอ่ะมันจะเป็นข้ออ้างทำให้เราไม่พัฒนาตัวเอง
อืม เดี๋ยวก็จะอยู่ย่ำย่ำย่ำซ้ำอยู่ที่เดิม
ใช่ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้น้องเบนนะคะฝากช่องทางการติดตามนิดนึงละกันค่ะ
ครับผมก็ช่องทางแรกนะครับก็เป็น YouTube ครับผม YouTube ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม สแลช Fatlipz นะครับ
อืม
หรือว่าง่ายๆเลยครับพิมพ์คำว่าสอนวาดรูปขึ้นมาแรกๆเลย
อืม
แน่นอนครับ
โอเคค่ะแล้วมี Fanpage อะไรบ้างไหมเอ่ย
ก็ Fanpage ครับก็พิมพ์ search ครับว่า Fatlipz ก็จะขึ้นมาขึ้นมาเอง
อ่าโอเคก็ไปกดไลค์กด
ครับผม
Follow กันได้นะคะส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องเบนมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ทำให้รู้ว่าอุ๊ยจากวันนั้นถึงตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นไปเยอะเลยก็ต่อยอดการวาดรูปเนี่ยไปเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณน้องเบนมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ติดตามเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจในรายการมาโชว์คลิปได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ดสี หรือชมช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง บักกะบู ดอท ทีวี ค่ะ
ที่สำคัญครับอย่าลืมซื้อเสื้อพี่ด้วยนะครับนะเสื้อลายยี่สิบสามนะครับตอนนี้มีพร้อมส่งนะครับผมเคสมือถือด้วยนะครับนะซื้อสินค้าของ Fatlipz นะครับสนับสนุนให้มันมีคลิปดีๆต่อไปนะครับก็ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ชมคลิปย้อนหลังได้ที่ด้านขวานี่เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ